ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา
ถึงเวลาเสกความสนุก Magic X
อีกที
Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเคี้ยวหนึบระเบิดความสนุก Magic X ระเบิดความอร่อยเคี้ยวสนุก Magic X
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
กาแฟกระป๋องดีเซเว่นหอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียด เข้มข้นกลมกล่อม
ไม่ต้องรอต่อแถวแล้วนะ
โอเคค่ะ
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันลงตัวชงง่าย หอม อร่อยเหมือนกันทุกแก้ว
แบบกระป๋องก็ดี
แบบซองก็เจ๋ง
ถ้าไม่กินกาแฟ ชาไทยกับชาเขียวก็มีนะ
ดีเซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่กันแดดพอนส์ ยู วี Miracle ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกและไนอาซอซินอลเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องแดด พร้อมพลัง up ผิวดูใส ห้าสิบ เท่า ช่วยปกป้องผิวดูใสใกล้จุดท้าลอง Pond's Miracles Happen
ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Hello Higher
ฉันอยู่นี่
ยี่สิบห้า องศา
เราเป็น ยี่สิบห้า องศา
Higher ชีวิตดีที่มีกัน Higher ยู วี Cool Voice Series
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
จัดไปค่ะ
พร้อมลุยทั้งคราบโคลน คราบเหงื่อ คราบเลือด แอฟไม่กลัว ใหม่ Breeze Excel พร้อม Smart Clean เทคโนโลยี ช่วยขจัดห้าคราบหนักซักยาก กลิ่นหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่ Breeze Excel
ZEISS เปิดมุมมองให้เราเห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร vivo วี ห้าสิบ มาพร้อมทุกกล้องมาตรฐานเลนส์ ZEISS ด้วยโหมด Live Photo คุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสุดพิเศษ vivo วี ห้าสิบ ZEISS Portrait So Pro
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อครอบครัวเจอความแข็งกระด้าง ใหม่สกอตคอมฟอร์ตคลีนด้วยเทคโนโลยี Air Soft เสมือนมีอากาศแทรกระหว่างชั้น มิติใหม่ของความนุ่ม อ่อนโยนต่อผิว ใหม่สกอตคอมฟอร์ตคลีน
นี่คือขุมพลังที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรง
เหลือเหลือ
ขึ้นเขา
เหลือเหลือ
เร่งแซง
เหลือเหลือ
บรรทุกหนัก เหลือเหลือ แล้วประหยัดอ่ะ ก็เหลือๆกับขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ อาร์ ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ Hilux Revo แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลังอัจฉริยะ จี ดี Super Power เท่านั้น
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พับและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
ทำทุกวันให้สดชื่น เมนทอส สดชื่น ใช่เลย
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ เค เอฟ ซี บูดักดังวิงส์
เค เอฟ ซี บูดักดังวิงส์เคลือบด้วยซอสบูดัก
จะให้ผมไปแนะนำไก่นี้ได้ยังไงเนี่ย
ปาร์ตี้บูดักดังวิงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ตำรวจสภ.แม่สอดจังหวัดตากเรียกนายจ้างเค้นสอบล่ามือสังหารหญิงวัย สามสิบแปด ปีสวมเสื้อกีฬาสีถูกฆ่ายัดกระสอบทิ้งหมกป่าหญ้าข้างทางด้านตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วหนึ่งคนหลังเมื่อคืนนี้มีการสอบปากคำเข้มทั้งคืน
รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลตัวยามีโคบารามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ปิดผมขาวจะได้ผมเสียแบบเนี้ยเบลไม่โอเค ต้องครีมย้อมผมกล้าแข็งอันดับหนึ่ง Garnier Color Natural ย้อมง่ายปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีติดทนนาน สิบ สัปดาห์ ไม่แห้งเสียซองถัดไปเลือกใช้ Garnier Color Natural สิคะ
เธอฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่ง
แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก